อาจจะรู้สึกเฉยๆนะคะ คนที่สอง คนที่สามพูดอาจจะรู้สึกเฉยๆนะคะ บางคนอาจจะพูดไม่ได้ตื่นเต้นมากพอนะคะ คนที่สี่ที่ห้าที่หก แล้วเราเป็นคนที่เจ็ดนะคะ เป็นคนที่มาบอกให้เขาไปร่วม เข้าแคมป์หรือว่าเข้าระบบกับเราได้เนี่ย เราจะเกิดความภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ เหมือนการโปรโมทซ้ำนะคะ พูดซ้ำๆพูดบ่อยๆ คนที่ฟังอาจจะตัดสินใจว่ามันจะต้องมีดีอะไรสักอย่างหนึ่ง คนเหล่านี้ถึงมาพูดอะไรซ้ำๆ แล้วก็อยากมากอยากให้เราไป วันนั้นเขาอาจจะตัดสินใจที่จะเลือกที่จะลองเข้าไปฟังสักครั้งกับเราก็ได้นะคะ สิ่งที่เป็นผลลัพธ์เลยนะคะ จากการที่เราเข้าระบบนะคะ เข้า center หรือเข้าระบบนะคะ สิ่งที่ที่คุณจะต้องได้รับแน่นอนคือเรื่องของการขยายธุรกิจนะคะ สิ่งที่สองก็คือว่าเราได้พัฒนาศักยภาพตัวเราเอง แล้วก็คนในองค์กรทีมงานของเรานะคะ ในวันที่เราไปเข้าระบบหรือไปเข้าแคมป์เนี่ย ทีมงานของเราบางคนอาจจะขึ้นได้ขึ้นไปแชร์ประสบการณ์หรือแบ่งปันนะคะ จะเป็นโอกาสหนึ่งในการที่จะฝึกฝนคนในคนในองค์กรของเรานะคะ ให้เขามีทักษะมากขึ้นนะคะ ทักษะในเรื่องของการตัดสินใจ ทักษะในเรื่องของการแบ่งปันอะไรมากมายให้กับคนที่เขาเข้าร่วมในระบบงานครั้งนั้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะได้อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการที่เราไปงานแคมป์ ไปงานระบบต่างๆของ บริษัทที่จัดขึ้นหรือทีม The Icon ของเราจัดขึ้นนะคะ สิ่งที่เราได้มากขึ้นก็คือได้เพื่อนใหม่ๆนะคะ ได้มุมมองใหม่ๆในเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะคะ แล้วอย่างต่อไปเลยนะคะ สิ่งที่เราจะได้นะคะ เราก็จะสามารถรักษาองค์กรธุรกิจของเราไว้ได้ด้วยนะคะ เราจะได้เติมเต็มพลังให้กับตัวเราเองนะคะ แล้วก็คนในองค์กรของเราธุรกิจของเราด้วยนะคะ เมื่อทีมงานของเราเข้าระบบ เขาก็จะรู้วิธีอะค่ะว่าการพาคนเข้าระบบนะคะ องค์กรธุรกิจของเราก็จะเติบโตขึ้นนะคะ เป็นแบบ เครือข่ายนะคะ เป็นแบบธุรกิจเครือข่ายนะคะ คือตอนแรกๆเราอาจจะชวนคนไปได้แค่สองคน ในสองคนนั้นอาจจะซื้อบัตรงานแคมป์ครั้งต่อไปมาคนละห้าใบนะคะ ถ้าคนสองคนซื้อห้าใบ ทั้งสองคน งานครั้งหน้าจะต้องมีคนไปร่วมในระบบของเราเพิ่มเป็นสิบคนนะคะ องค์กรของเราก็จะขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เป็นทวีคูณนะคะ สำหรับตัวดิฉันนะคะ มีเรื่องที่อยากจะแบ่งปันนะคะ ผลลัพธ์ของการที่ตัวดิฉันเอาตัวเข้าไปในระบบนะคะ แล้วล่าสุดที่ดิฉันเคยไปงานแคมป์ครั้งล่าสุดนะคะ เป็นงาน J Camp ที่เขาใหญ่ จังหวัดราชสีมานะคะ ในครั้งนั้นนะคะ ดิฉันอยากจะบอกทุกๆท่านว่าดิฉันน่ะจำได้ติดตาเลยนะคะว่า ยังไม่มีตำแหน่งอะไรเลยในองค์กรธุรกิจของกับเจอเนสเลยนะคะ ไม่มีตำแหน่งอะไรเลยนะคะ ดิฉันหาญกล้ามากๆนะคะ ที่จะเดินขึ้นไปบนเวทีไปประกาศเป้าหมายของดิฉันนะคะว่าดิฉันจะเป็น Ruby Director ได้นะคะ เพราะว่าว่าวันนั้นที่ดิฉันได้ไปร่วมในงานแคมป์นะคะ ดิฉันได้สัมผัสพลังอันยิ่งใหญ่นะคะ ของเหล่าผู้นำนะคะ ที่เขาประสบผลสำเร็จนะคะ ในการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เขาได้ถ่ายทอดพลังนะคะ ถ่ายทอดพลังต่างๆ หรือว่าบทเรียนนะคะ เทคนิคต่างๆ ในการทำธุรกิจให้กับดิฉันนะคะ มันทำให้ดิฉันได้รู้ว่า ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างดิฉันนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่สามารถที่จะประสบผลสำเร็จกับมันได้นะคะ ดิฉันรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆนะคะ กับชีวิตของดิฉัน ที่ดิฉันตัดสินใจ เข้าร่วมงานแคมป์ครั้งนั้นนะคะ แล้วก็ดิฉันอยากจะบอกเพื่อนๆใน Camfrog ทุกๆท่านวันนี้นะคะ ตั้งร้อย user มากกว่าหนึ่งร้อย user ในในวันนี้นะคะว่า ใครที่ยังไม่เคยเข้างานแคมป์นะคะ ดิฉันขอ เชิญชวนทุกท่านนะคะ ในวันที่ สิบสอง สิบสาม นะคะ มกราคมนี้นะคะ หรือเสาร์อาทิตย์หน้าที่เราที่ที่จะถึงนี้นะคะ เราจะพบกันที่ ชลพฤกษ์รีสอร์ทนะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตนะคะ ที่ท่านนะคะ จะพาตัวเองไปสัมผัสกับบรรยากาศที่เหมือนกับดิฉันในในตอนนั้นนะคะ ที่ดิฉันไปงาน J Camp ที่ที่เขาใหญ่นะคะ ดิฉันเคย ดิฉันอยากจะบอกว่าแล้วท่านนะคะ จะได้คบค้นพบว่าตัวท่านเองนะคะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ สามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ และในสุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันอยากจะบอกทุกท่านว่า ถ้าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างดิฉันนะคะ เป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ดิฉันเชื่อว่ามากกว่าร้อย user ในห้อง Camfrog นี้นะคะ ในวันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะ แล้วพบกัน ที่บรรยากาศของความสำเร็จ สิบสอง สิบสาม มกราคมนี้นะคะ ที่ชลพฤกษ์รีสอร์ท จังหวัดนครนายกค่ะ ก็สุดท้ายนะคะ ขอประกาศเป้าหมายนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ ดิฉันจะพาทีมงานซอกกราว จากบุรีรัมย์สุรินทร์และก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ ศรีสะเกษอุบลราชธานี ไปร่วมงาน Sapphire Night นะคะ อย่างยิ่งใหญ่กับทีมทั่วทั้งทั่วทั้งประเทศไทยนะคะ มากกว่า ยี่สิบ รหัสแน่นอนค่ะ และพบกันที่ความสำเร็จทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือกดแปดให้กับ นะ Ruby Director หญิงของเราด้วยนะครับกับ